กราบสวัสดีน้อยน่ารักตัวนะครับ กลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับ พี่ไถลีกเรียบร้อยแล้วนะครับ ชนะ ห้า ครั้งติดนะครับ เล่นเพียงแค่ ห้า ครั้งด้วยนี่นะฮะ โชว์หลักฐานเลย เห็นเห็นกันไปนี่ครับ พี่เล่นแค่นี้แล้วชนะติดนะครับ เพราะก่อนหน้านี้พี่ลอง deck มาเยอะมากแล้วครับ พี่มั่วแบบลองปรับนู่นปรับนี่จนพี่ตัดสินใจว่าพี่เอา deck บี้เข้านะครับ พี่ใช้ deck บี้ไถอย่างเดียวเลยครับ แต่ deck บี้ที่พี่ใช้พี่ปรับนะครับพี่จะไม่ได้เอา deck บี้ที่พี่แนะนำไปครับที่แบบนิ่งๆ stable stable อะไรแบบนั้นนะครับ คือต้องบอกว่าลีกแบบนี้นะครับ คุณจะเจอแต่คนที่แบบแม่งอยากจะชนะแบบกระหายชัยชนะมากครับ เพราะฉะนั้นทุกคนแม่งจะเล่นเกมเร็วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พอทุกคนเล่นเกมเร็ว deck ที่เร็วที่สุดแม่งมีอยู่ deck เดียวเท่านั้นครับ นั่นคือปิกาจูนะครับ ถ้าคุณชนะปิกาจูให้ได้นะครับ คุณต้องเล่น deck ที่ หนึ่ง จี้ออนไลน์ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ deck ที่เร็วที่สุดนะครับ เร็วกว่าปิกาจูเยอะนะฮะ เอ็กซ์คูทอ หนึ่ง จี ก็ตีได้นะครับ serperior นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องใช้ร่างที่เป็น promo นะครับร่างหนึ่ง promo ครับ มันใช้ หนึ่ง จี แล้วตีได้เลย turn สอง แปะ จี้ครับ คุณแปลงเป็นเซอร์ไวครับ ตี ห้าสิบ damage กลายเป็น เจ็ดสิบ turn สาม serperior แปะเลยครับ ไม่ต้องแปะ จี้เพิ่ม คุณตี เจ็ดสิบ damage รวม หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่แม่งตายแทบทุกตัวแล้วนะนะครับ ยกเว้นมิวทูอะครับนะครับ แต่ถ้ามิวทูเจอแบบนี้พี่ว่าเขาก็สั่นนะเขาก็คงไม่กล้าวัดกับคุณต่อครับ จริงจังเลยครับ คุณอาจจะต้องดูว่าเขาแปลงร่างเซอร์ไนขึ้นหรือเปล่านะฮะ ถ้ามีเซอร์ไนก็วัดใจกันนิดนึงนะครับว่าคุณจะทำยังไง โยกตัวอื่นไปตีดีไหมอะไรไหม อันนี้หน้างาน แล้วแต่หน้างานเลยนะครับ แต่พี่เชื่อว่าถ้าเขาเจอไปมิวทูถอยหมดนะครับ แล้ว win condition ของ deck นี้นะครับ คุณจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม อัน หนึ่ง เอสโคทอขึ้นตอนแรกนะครับ อันที่สองครับ serperior ไลน์ขึ้นแต่แรกนะครับ กับอันที่สามครับ celebi นะครับ เป็นตัวเล่นเกมกลางกับเล่นเกมหลังนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณจะมี win criteria ในการสู้นะครับ ที่แบบค่อนข้างดีนะครับ คราวนี้ดูต่อเนี่ยฮะเทรนเนอร์ใช้แค่นี้พอนะครับ พี่จะไม่มีโฮงไม่มี heal แล้วนะครับ เอลิก้าเท่านั้นที่เหลือศรัทธาด้วย damage ครับ คุณต้องศรัทธาว่า damage คุณเร็วนะครับ damage เราเร็วกว่าเขาเยอะและเอลิก้าแค่นี้พอนะครับ ถ้าไม่ไหวที่เหลือคือ step หน้างานแล้วนะครับเอสกูทอข้อเสียของมันคือมันหนียากครับ แต่ถ้า serperior ขึ้นมันหนีได้ ถ้า serperior ไม่ขึ้นเอสกูทอตีจนตัวตายนะครับ อย่าเอาจี้มาแปะให้หนีเด็ดขาดนะครับ สู้จนตัวตายหน้าที่มันมีแค่นั้นครับ กดดันต้นเกมยื้อให้บี้คุณขึ้นครับ แค่นี้นะครับ แล้วคุณก็วัดใจครับ วัดด้วย damage วัดด้วยเกมเร็วครับ รับรองคุณไถยังไงก็ชนะครับ บี้อันนี้ส่วนตัวพี่นะ เป็นเวอร์ชั่นที่ perfect ที่สุดแล้ว ไฟก็สู้ได้อะไรก็สู้ได้ เพราะ speed deck มันเร็วมากนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับ ไปฮะ อือหือเวลสามสามนะฮะ ถามว่าสูงไหมนะครับ คือช่วงนี้ถ้าเติมระดับกลางๆ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบสามครับ สายฟรีน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบ นะครับ ก็น่าจะแพ็คใหญ่สักแพ็คนะฮะ โอ้โห line up เราดีไหม เราเริ่มก่อนด้วยเหรอ เอ่อ deck อะไรวะ deck จิตเหรอ deck จิตอ่ะ ผมเริ่มก่อน ผมตีหลังใช่ไหมถ้าเริ่มก่อนเนี่ย อ่ะ นี่ก็ได้วะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ มิวอ่ะ ของบอร์ดคือกันนะฮะ อ่า enter ครับ ต้องดูว่ายังไงนะครับ โห สลับแล้วครับ สลับแล้วฮะ โอ้โห จัวยาย ได้มอนนะนะพอไม่ยัดกลับเข้าไป มอนทั้งสองใบเลยนะนะ แสดงว่าเป็นเซอร์ไนท์นะครับ เอ่อ end turn ไหม end turn ครับ ผมต้องได้ฮิวขึ้นมาใบหนึ่ง safe safe อะไม่งั้นเขาดีดติดบี้ผมมีสิทธิ์ตายครับ อืมเขาโปเกบอลแล้วครับ มิว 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 มาแล้ว มิวทั้งมิวทั้งมิวทูเลย โอเค ถ้าแบบนี้จบนะฮะ เขา distribute ไปที่มิวทูนะครับ เขาไม่ทันผมแล้วนะครับ โอเค X Speed ก็มานะครับ ผมจะบังคับเขายกนะฮะ คิดว่ามียกมิวนะฮะ ขอสามได้ปะ ตึงๆไปดีเออ ตึงๆไป ตึงๆไปเลย ตึงๆไปเลยลวกเพ่ เอา เอา พี่ออกแบบนี้เหรอ พี่ผมผมขอโทษด้วยที่มาเบรกเกมชนะพี่นะฮะ เอ่อแต่แต่พี่พี่ออกดีๆก็ได้นะครับพี่คือ คือผมเบื่อมากเลยเนี่ย จริงจังเลย คือเจอแต่แบบเนี้ย เจอแต่อีพวกแบบเนี้ยนะฮะ อืม อันนี้คือเกมบังคับมาถูกปะ แต่ผมกลัวอะไรป่ะทุกคน ผมกลัวว่าแบบ ไอ้เหี้ยมือกูบอดอะดีดไม่ติดแล้วตายอะโอ้โหแม่งจะโง่หนักเลยนะ เนี่ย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 คือถ้าผมดีดดีดไม่ติดสามเหรียญนะ ยังไงดีวะ ยังไงดีวะคือหกต้องติดสามอะ มันก็จะวัดใจหน่อยๆอะนะ มันก็จะวัดใจกันหน่อยๆอะนะ ยังไงดีวะ ยังไงดีวะยังไงดีวะ เอ่อถ้าผมเอา safe คือ หนี หนีไปผมก็เสีย turn ถูกป่ะ ผมหนี ติด ไม่อ่ะผมว่าผมดวงไม่เฮี้ยครับไป ไป สามเหรียญมาลูกหนึ่ง สอง สามสวยไปสวยพี่สวยนะฮะจบนี่ครับ เออต้องศรัทธาในดวงนิดนึง เอออัดคลิปจะมาดวงอะไรแบบซวยตลอดทุกเกมวะเออคือนะฮะ โอเคนะครับทุกคน นี่คือ deck บี้ที่พี่บอกครับมันเร็วสุดจริงแล้วเร็วสุดๆแล้วนะฮะที่เหลือวัดดวงเล็กน้อยแต่อย่างที่บอกครับยิ่งติดเหรียญเยอะ chance มันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่แล้ว คุณคำนวณ damage ได้ครับสามเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบมันคือค่ากลาง สองเหรียญหนึ่งร้อย หนึ่งเหรียญห้าสิบนี่คือค่ากลางนะฮะเพราะฉะนั้นคุณลองดูนี่ครับลองปรับใช้ดูแต่ไม่ต้องปรับเลยครับลอกเลยก็ได้ครับ line up นี้สุดยอดแล้วนะฮะ มาครับเกมนี้นะฮะอ้าวพี่พี่ก็ครบห้าแล้วเหรอ เกมนี้คงสู้กันสุดใจนะฮะต่างคนต่างครบแล้วนะครับ Executor นะฮะโอเคครับไข่เรามานะครับ ไข่เรามานะฮะ Going first ด้วยเออเดี๋ยวนกเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ปรากฏคอมิตตี้ มิตตี้มาหน้าแหงนเลยกูนะฮะหน้าสั่นเลยเจอมิตตี้ติดสามเหรียญหน้าสั่นเลย อ้าว เอ็น เอ็น turn นะฮะ turn เอนโตนะฮะ จริงๆเกมนี้มันน่าจะแบบทำแบบ การ์ดนะแบบการ์ดยูกิอะไรเงี้ยเออ มันน่าจะทำง่ายอ่ะแต่แต่คงไม่ใช่ pokemon Pocket เนี่ยอ้าวพี่เกียร์ลาดอสนะครับ พี่เกียร์ก็มานะฮะ มิตตี้กูว่าแล้ว ติดหัวมาเลิกเล่น เออ น้องแบบนั้น เอ่อ แปลงร่างก่อนเลย นี่ โอ๊ก โอ้ย โอ้ย สวยพี่สวย ขาดแค่บีเนี่ยตอนเนี้ย พี บี ผมอยู่ซ้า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 ย damage เราถามว่าเร็วกว่าไหมผมว่า damage เราเร็วกว่านะ โอ้โห แปลงร่างแล้วครับ พี่เกียร์เขามาครับ ตอนนี้บี้ผมต้องมาครับ ก้อยเหอะ ก้อยเหอะ เออ มันต้องแบบนั้น อ้าว บิลพี่เกียร์บี้ไปไหนวะ บี้ไม่มา เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เขาติดจีมั่วมากเลยนะ เขาใช้มิสตี้ไปแล้วสองใบใช่ป่ะ บี้อะบี้ กูจะเอาบี้ เขาคงคิดว่าผมดีเหรียญไม่ติดใช่ไหม ใช่ ผมไม่คิดแบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผม นี่ คุณต้องเล่นแบบนี้นะครับ บอกว่า deck นี้มันต้องแบบเทคนิคนิดนึงนะฮะ เวก speed เลย วอชัวชัว safe safe เลย retreat ดิ retreat ดิ นี่ไง งง งง ไม่เคยเจอ serperior ขึ้นบูนะฮะ ตายไปซะ พี่เกียร์เนี่ยเรามา พี่เกียร์เนี่ยเดี๋ยวมาเลย พี่เกียร์มา มา พี่เกียร์ พี่ต้องใช้สาม turn นะครับ พี่เกียร์ turn หน้าแปะนะครับ เป็นสอง อีก turn หนึ่งนะครับ ผมจะทำ damage เขาได้ไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เอาเธอ อาโธนี่ฮะ คุณลองดูครับ deck นี้นะ อย่าถอยนะครับ อย่างที่พี่แนะนำไปนะครับ ซัดอย่างเดียววัดวัดด้วย damage นะครับ คุณเน้นเกมเร็วเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ ไถรวดเดียว ห้ารอบจบครับ ขอให้ ห้ารอบแล้วจบแล้วเลิกนะฮะ ขอให้ดวงดีทุกคนนะครับ เช่นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ